อากาศในประเทศไทยมันช่างร้อนจริงๆ เห็นด้วยไหมคะทุกคน และไม่ใช่แค่ร้อนอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามันตามมาด้วยรังสี UVA UVB ที่แบบมันทำร้ายผิวของเราให้มีความหม่นหมองเป็นฝ้าเป็นกระผิวเหี่ยวผิวย่นผิวอ้ายไม่ดีนะคะ แต่ใช่ว่ามันนั่งจับเจ่าอยู่ในบ้านอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้วัยรุ่นอย่างเรามันต้องสดใสมันต้องออกไปเริงร่าท้าแดดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะแล้วไอเนี่ยนะคะก็จะพาทุกคนไปเดิน JJ เล่นกันค่ะวันนี้ แต่ว่าก่อนที่จะไปเดินเล่นที่ JJ เนี่ยเราจะต้องมาดูแลผิวของเราก่อน เราจะปล่อยให้ผิวเราเนี่ยสดไปตากแดดไม่ได้เด็ดขาด ซึ่งกันแดดที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็นของ Oriental Princess ค่ะ Oriental Princess Natural Sunscreen Perfect Matte UV Protection SPF 50+ PA บวกบวกบวกกันแดดแบบจัดแน่นจัดเต็มทั้ง UVA แล้วก็ UVB และเนื้อสัมผัสของเขาพิเศษมากค่ะ เป็นเนื้อ liquid ที่เป็นเนื้อ matte แล้วก็มีสีเบจด้วย พอทาผิวเราอะมันจะให้การปกปิดเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆ แล้วผิวก็จะแบบนวลเนียนละมุนขึ้นมาก บอกเลยว่าพอทาผิวอะมันจะรู้สึกเหมือนแบบเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่อะค่ะ
คือ feel good มากจริงๆ ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ
นอกจากจะเนื้อเนียนแล้วก็บางแล้วเนี่ย ตัวนี้นะคะยังกันแดดได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมง แล้วก็คุมมันได้นานถึง 8 ชั่วโมง
คือมันดี คือมันใช่ คือมันเหมาะกับสภาพอากาศแบบนี้ของบ้านเรานะคะ
และคือเขาก็มีเทคโนโลยีพิเศษของ Oriental Princess นะคะที่เรียกว่า Advanced Repair Guard Technology ซึ่งมันจะช่วยซ่อมแซมแล้วก็ปกป้องผิวของเราจากแสงแดดในเวลาเดียวกัน ยังไม่พอค่ะ มีส่วนผสมที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่เรียกว่า Nano Particle Size ที่มันจะช่วยเคลือบคลุมผิวของเราให้ไม่โดนแดดเด็ดขาดด้วยนะคะ อุ่นใจได้ไม่ว่าจะเป็น UVA หรือว่า UVB ก็ทำอะไรเราไม่ได้นะคะ ที่สำคัญหนึ่งอย่างคืออ่อนโยนแม้ผิวแพ้ง่ายนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็จะไม่ทำให้ผิวเนี่ยรู้สึกระคายเคืองแน่นอน แถมให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเราด้วย
ไม่ว่าจะมีสภาพผิวแบบไหนก็สามารถใช้ได้แล้วก็ใช้ดีแน่นอนนะคะ
เอาละค่ะทุกคนอย่างที่บอกกันไปนะคะ ว่าวันนี้จะพาทุกคนไปท้าแดดที่ JJ แต่ก่อนที่เราจะกล้าไปเนี่ยไอทำอะไรกับหน้ามาบ้าง ไปดูกันก่อนเลยค่ะ
ใช้ Oriental Princess Ultimate Renewal บำรุงผิวเป็นขั้นตอนแรกก่อนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเนื้อครีมจะเข้มข้นบำรุงล้ำลึกแต่ว่าไม่หนักผิวเลยค่ะ แต้มไป 5 จุดทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ซึมเข้าผิวได้เลย เสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนสำคัญของเราค่ะ ทาครีมกันแดดนั่นเอง
Oriental Princess Natural Sunscreen Perfect Matte UV Protection SPF 50+ PA บวกบวกบวก
เขย่าเขย่าให้เนื้อเข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะบีบลงไปที่หน้าของเราโดยตรงเลยค่ะ เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะเป็นสีเนื้อเนื้อช่วยปกปิดริ้วรอยต่างๆ ได้ประมาณนึงเลย พอทาลงไปผิวแล้วเนี่ยหน้าก็จะนวลๆขึ้นละมุนขึ้นโดยเป็นเนื้อ matte matte เหมือนกำมะหยี่นะคะ ไม่มันเลยเนื้อสัมผัสคือดีเวอร์มากๆ หลังจากที่เดินมันเหนื่อยๆนะคะ ก็มาเติมหน้ากันบ้างดีกว่า ซึ่งวันนี้จะไม่ได้เติม makeup นะคะแต่จะเป็นการเติมกันแดดนั่นเอง Oriental Princess อันนี้เนี่ยสามารถเติมระหว่างวันได้ด้วย โดยวิธีการนะคะก็คือบีบบีบบีบใส่ปลายนิ้วแบบนี้เลย แล้วก็ถูๆกันหน่อยๆ แล้วก็ tap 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 ลงไปบนหน้าของเราได้เลยนะคะ เครื่องสำอางเนี่ยจะอยู่ครบไม่หลุดลอกแถมเนียนขึ้นด้วย เอาซิอย่างนี้เนี่ยสามารถเดินต่อได้ทั้งวันเลยจ้า ถ้าซื้อ Natural Sunscreen Perfect Matte SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกตัวนี้ ร่วมกับผลิตภัณฑ์ Oriental Princess ชนิดอื่นชนิดใดก็ได้ ครบ 1,000 บาท รับสิทธิ์แลกซื้อร่มในราคาพิเศษลด 50% ไปเลยค่ะ แต่ถ้าซื้อครบ 1,500 บาทนะคะ ก็รับกันฟรี ๆ ไปเลย ที่ร้าน Oriental Princess ทุกสาขานะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤษภาคมค่ะ บอกเลยว่าล่มสวยมากๆ ถ้าไม่มีแล้วจะพลาดนะคะ
สำหรับวันนี้เนี่ยไอก็ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ